สวัสดีจากอเมริกานะคะวันนี้นะคะก็จะมาทำปาท่องโก๋นะคะ จากแป้งพิซซ่านะคะ ที่เขากำลังฮิตกันนะคะเนี่ยนะคะ ก็ทำครั้งแรกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าน่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ หน้าตาจะน่ากินหรือเปล่านะคะ รสชาติกิก็ไม่แน่ใจนะคะเนี่ยนะคะออกมาแล้วค่ะเป็นโดนะคะ ตัวนี้นะคะสำเร็จรูปนะคะ ไม่ต้องผสมเองไม่ต้องทำอะไรนะคะ ได้กินนะคะ ไม่ต้องพักแป้งด้วยนะคะเนี่ยนะคะ เกดเอามานวดก่อนนะคะเสร็จแล้วเกดก็จะเอามาตัดนะคะเนี่ยนะคะ ตัดเป็นแบบว่าชิ้นที่เราต้องการนะคะ ขนาดปาท่องโก๋นะคะ แล้วเกดก็จะหั่นเป็นเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ เป็นแถวๆนะคะเนี่ยนะคะแป๊บๆได้กินนะคะ จับยืดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้น้ำนะคะ จับยืดนะคะมันจะได้ยาวๆนะคะเนี่ยนะคะ เอาไปทอดแล้วนะคะ ก็ออกมาก็โอเคนะคะ ก็จะแบบว่าชิ้นถ้าเราแบบว่าห่างขาถ่างขาเขานิดนึงนะคะ ก็จะบอกว่าหลุดนะคะ ชิ้นมันจะหลุดนะคะเนี่ยนะคะ ถ้าแบบไม่ถ่างขาก็จะแบบว่าติดกันเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะคะหน้าตาจะแบบว่าเกรียมๆนิดนึง แต่ก็กินได้นะเกดกินแล้วนะเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ แบบว่าปาท่องโก๋ ใช้อ่าพิซซ่าโดนะคะ นี่นะคะ ที่มาแบบเป็นกระป๋องนี่นะ อืม อืม อร่อย กินได้อยู่นะ อืม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ